เฮ้ยทุกคนทุกคนรู้ไหมว่าผมน่ะอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้นะครับ ก็คงรู้แหละเมื่อกี้ไปมันก็บอกแล้วใช่ไหม <laughs> ก็คืออยู่ที่ตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตำบลนี้เป็นตำบลเล็กๆนะครับผม แต่เต็มไปด้วยที่เที่ยวมากมาย ทั้งเชิงธรรมชาติ และก็ร้านกาแฟโฮมสเตย์หรือว่าที่เที่ยวอย่าง ไปกระโดดจัมปิ้งอะไรก็มีนะครับ ฉะนั้นผมเลือกมาไม่กี่ที่นะครับที่จะมาเที่ยวแห่งนี้ ก็คือที่แรกก็คือศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้าน ปังจำปี ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับ ก็เป็นที่ เป็นที่ที่เอาไว้เที่ยวชมแบบเชิงธรรมชาติ เดินชมธรรมชาติ ก็ทำมาแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าที่นี่ก็เงียบสงบ ในเมื่อเราได้เข้ามาใน ศูนย์การเรียนรู้นี้แล้ว เราก็ จะได้ยินแต่เสียงนกหรือว่าเสียง น้ำเสียงธรรมชาติ มันทำให้เรา ได้ผ่อนคลาย รู้สึกดีเลยทีเดียวเชียว ต่อไปเราก็มาแวะที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ข้างทางมีชื่อว่าพาลอ ร้านกาแฟพันลอแห่งนี้ ตั้งอยู่ระหว่างทางในการเดินทางผู้คนก็จะมาแวะหรือว่ามาชิมกาแฟ และก็บรรยากาศร้านที่สวยงาม เพราะว่าร้านแห่งนี้ตั้งอยู่กลางหุบเขาเต็มไปด้วยธรรมชาติและการตกแต่งร้าน อย่างสวยงาม
ถ้าเราได้มาแวะ ที่ร้านกาแฟพาลอแห่งนี้ เราก็พลาดไม่ได้กับการได้มาถ่ายรูป สะพานที่เป็นเชือก เชื่อมระหว่างร้านกับ ฝั่งที่เป็นต้นไม้ใหญ่ เหมาะสำหรับ การได้ถ่ายรูป ถ่ายรูปออกมาสวยจริงๆเลย และก็เหมาะมากกับการได้พาใครสักคนมาเที่ยว คนที่มีแฟนก็พาแฟนมาเที่ยว แล้วก็ ก็เหมาะด้วยกับการที่ คนที่ไร้ ความรักหรือว่าด้อยโอกาสในความรักอย่างผม จะมาเที่ยวในที่แบบนี้ เพราะว่ามันเป็นที่ที่สงบ ทำให้จิตใจสงบ แทบจะไม่คิด อะไรวางความคิดไว้ กับธรรมชาติ ฉะนั้นการที่ผมได้ออกไปเที่ยว บ่อยๆในแต่ละครั้ง ผมไม่คาดหวังว่าผมจะได้เจอ เป้าหมายหรือว่าจุดหมายปลายทางที่มาสวยงามอะไรมากมาย ขอแค่ผมได้ ขอแค่ผมได้ ขับรถได้ชมบรรยากาศข้างทาง แค่นั้นก็พอแล้ว วันนี้ผมกับเพื่อนนะก็ว่าจะไปน้ำตกเทพเสด็จ แต่ ผมกับเพื่อนไม่ได้ศึกษาเส้นทางมาดีๆ ผมก็เลยเปลี่ยนใจว่า จะแวะไปนั่งที่น้ำตกตาหมอก น้ำตกที่อยู่ระหว่างทางที่เราจะไปน้ำตกเทพเสด็จ ซึ่งน้ำตกนี้จะเป็นน้ำตกเล็กๆ อาจจะไม่สวยหรือว่าไม่สูงเท่าไหร่ แต่ ก็ให้ความสงบในจิตใจเราได้
ตอนนี้เราก็ถึง น้ำตกตาหมอกแล้วนะ เราไปดูนะว่าจะสวยไหม
เสียงน้ำตกดังมาก
เออ ไป เราเปลี่ยนเป็นน้ำตกตาหมอกนะครับ
ทางนี้ไม่ใช่เหรอ ไปทางไหน
ทางนี้แหละ อืม
คือตอนนี้เรามาน้ำตก อ่า อีกที่หนึ่ง
สวยไหม
เสียงน้ำตกแบบดังชัดมากนี่ทุกคนแบบมองไปจากมุมสูงเห็นไหม สวยมากเลย
นั้น ดู มันสวยมากทุกคน แบตจะหมดแล้วเนี่ย
ก็อย่างที่บอกไว้ ผมไม่คาดหวังว่าผมจะเจอปลายทางที่มันสวยงาม อะไรมาก แค่ผมได้มาอยู่กับ มุมสงบสงบ อยู่กับตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง ใช้ความคิดเป็นของตัวเอง แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ดูสิ ผมมีความสุขขนาดไหน ดูสิ เต้นออกมาได้อุบาทมาก แต่ผมก็มีความสุข พอ
ถึงน้ำตกตาหมอกแล้วนะครับ เพราะว่านี่คือน้ำตกตาหมอกเย็นมากนะคุณผู้ชมโอเคผมจะไปแล้วนะ ผมอยากเล่นน้ำมากเลย จะเล่นน้ำได้ไหม ฮะ
ฉะนั้นน่ะผมก็อยากจะให้ หรือว่าอยากจะฝาก ผู้คนที่ดูคลิปผมว่า บางที เราควรที่จะหาเวลาให้กับตัวเองบ้าง หามุมสงบสงบให้กับตัวเองบ้าง ถึงแม้แบบเราจะไม่ชอบมาที่ธรรมชาติหรือว่าที่ที่ไกลๆอย่างเงี้ยเราก็หามุม อะไรสักอย่างที่มันทำให้เราได้อยู่กับ ความคิดเป็นของตัวเอง เราอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆจากตัวเองอีกมากมาย ฉะนั้นน่ะ หาเวลาว่าง จากเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดของเรา ใช้ในการพักผ่อนหรือว่าออกเดินทางเถอะครับ